อ้าวเฮ้ยอู่ปิดรถก็ต้องใช้ ทำไงวะเนี่ยหาที่เปลี่ยนจระบีคอกซิ่งใหม่ดิ
ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย ถึงแล้ว
แล้วจะพามาทำไมที่ศูนย์ที่นี่เขามีซ่อมคอกซิ่งที่ไหนกันเล่ามั่วปะเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมจะไม่มีเคยมาหรือไง
ที่นี่เขาทำได้จริงเหรอจ๊ะที่รัก
จริงค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ใช่อู่คอกซิ่งแต่อยากขิงอะว่าของจริงมันต้องที่นี่
ผมจะเปลี่ยนจระบีกับลูก
จัดไปค่ะ
รถอะไรก็ซ่อมได้ เพราะตอนนี้ศูนย์อีซูซุใกล้บ้านคุณ พร้อมให้บริการซ่อมกระบะคอกซิ่งแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่ารถคุณได้รับการใส่ใจในทุกรายละเอียด ก่อนการเปลี่ยนจาระบี ช่างจะเช็คสภาพยางและเพลาพร้อมตรวจสอบการสั่นคลอนของลูกปืนล้อ ที่ศูนย์บริการเราใช้อะไหล่แท้ไม่มีเทียม จาระบีลิเธียมคอมเพล็กซ์คุณภาพสูง ทนความร้อนได้ดีกว่า เหมาะกับรถคอกซิ่งบรรทุกหนัก พร้อมเครื่องมือพิเศษทำให้รถคุณไม่ช้ำ เพราะใช้เครื่องมือดูดเพลาที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ จาระบีแทรกซึมได้ทั่วถึงงานเสร็จไวด้วยเครื่องอัดจาระบี ลูกปืนล้อไม่เสียหายเพราะปรับตั้งด้วยตาชั่งกิโลสปริง และยังมั่นใจได้ว่าน็อตทุกตัวถูกขันแน่นอย่างเหมาะสม เพราะใช้ประแจปอนขันทุกตัว ตรวจสอบงานก่อนส่งมอบตามมาตรฐานของศูนย์บริการ ให้คุณวิ่งงานได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยทั้งรถและคุณ
เราเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
และแน่นอนราคาไม่แรงอย่างที่คิด
อยากซิ่งต้องวิ่งเข้าศูนย์
อยากซิ่งแรงๆ อยากแซงไม่สะดุดต้องหยุดที่ศูนย์อีซูซุ